One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้โขสุขคนด้วยจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยนะจ้า ได้หยังมาอวดมาอ้างค่ะขนมตะโก้ค่ะ จะได้กินขนมตะโก้ไส้เขาบอกว่ารสเผือกนะคะ ในรอบสองสามปีบ่ได้กินแต่โดนค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ มีพี่อีกเมืองหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนะคะก็เลยสั่งเพิ่น กล่องหนึ่งกระตกห้ายูโรละจ้าเป็นเงินไทยกะ หันมันบาทละสี่สิบกับสองร้อยบาทซะไปเนาะค่ะ กินสะก่อนพอหายอยากค่อยไปกินอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ โชคดีมีชัยก็ได้กลับบ้านช่วงปีใหม่ล่ะค่ะพี่น้องขาเดือนมกราคมคิดว่าอาจจะกลับกันช่วงกลางๆเดือนนะคะ แฟนโตโต้กับโตโต้ก็ประเมินกันไปอยู่นะคะจริงๆแล้วประเทศไทยก็ก็เปิดประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะก็พี่ๆหลากหลายคนหลากหลายประเทศก็กลับบ้านกันก็เห็นอยู่นะคะ แต่แฟนโตโต้ก็อยากจะไปด้วยถ้าลำพังให้โตโต้ไปคนเดียวป่านนี้ก็คงจะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ กะรอรุ่นไปสักก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อดถ่าสักก่อนสองปีมาแล้วนะคะว่าได้พ้อกันโตโต้ก็ใครได้ว่าได้เว้ากับแม่กับพ่อตลอดอยู่จ้า พอดี หลานสาวอยู่กรุงเทพ อยู่ไม่ได้ช่วงนี้ก็ก็เกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆนั่นแหละค่ะ สู้ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ก็กลับไปอยู่บ้านได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะค่ะก็ขายของอยู่กับตากับยายที่นู่นล่ะ แม่โตโต้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำ อยู่หมู่บ้านนะคะปิ้งไก่ปิ้งหยังขายย่ำเช้าน้ำร้านกับเฮ็ดหมูปิ้งเฮ็ดหยังขายก็ก็แก๊กแก๊กเหรียญน้ำยายนั่นล่ะก็บอกอยู่ว่าลองไปเป็นเจ้านายเจ้าของเบิ่ง อยู่ไป กะดีแนวหนึ่งค่ะพี่น้องขาเวลาโตโต้โทรไป ก็ได้เว้ากับแม่กับพ่อง่ายๆก็ได้เปิดกล้องเปิดหยังเห็นกันนะคะโทรศัพท์เขาก็ทันสมัยขึ้นนะคะหัน มีแต่ตากับยายแต่พ่อแต่แม่โตโต้เองโทรไปก็ได้เว้ากันซื่อๆเพราะว่าโทรศัพท์พวกรุ่นใหม่ๆนี่เพิ่นก็ใช้บ่เป็นเนาะค่ะผู้เฒ่าเนาะก็บ่ได้ว่ากันค่ะบ้านนี้ก็สะดวกสบายเพิ่นได้เห็นลูกอาทิตย์ละ สองสาม เที่ยก็ดีใจนำดีใจนำเพิ่นเจ้าของก็ดีใจพร้อมได้เห็นพ่อแม่ กะดีกว่าได้ยินแต่เสียงแล้วกะความรู้สึกของเพิ่นกะสิ บ่คิดฮอดเฮาหลายคักซะไปนะคะแต่ว่ากะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่กะรู้อยู่ว่าเพิ่นคิดฮอดเฮานะคะก็รอวันเวลานะคะ แฟนโตโต้ก็แฮงเตียวติดกันมาหกปีแล้วเด้อครับพี่น้องคะ ไปไหนก็ต้องไปนำกันอยู่นำกันตลอดค่ะนี่ก็ขอว่าหันไปบ้านเนี่ยฉันไปยักเดือนเนี่ยกะ กะคิดอยู่ก่อนนะคะหันเอกสารต่างๆเพิ่น บ่ยากไปกว่านี้เพิ่นก็อยากไปนำนะคะยากก็ย่านได้ไปผู้เดียวอยู่ค่ะเดือนหน้าพุ่นละเอาเดือนมกรานะครับพี่น้องค่ะ มีเรื่องหยังมาเว้าสู่กันฟังจ้ามื้อนี้ค่ะ ญาติพี่น้องฝั่งทางพ่อโตโต้ตั้งหลายปีแล้วล่ะค่ะยี่สิบกว่าปีที่แล้วพุ่นล่ะค่ะโตโต้เคยได้ยินอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นมาอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาแต่เป็นคือกันกับโตโต้นี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็เป็น เกย์เป็นกระเทยเฒ่าซะไปเนาะค่ะบอกตรงๆนะคะ เพิ่นอยู่ทางประเทศเบลเยียมพุ่นละจ้าบาดนี้เพิ่นก็เลยเห็น Facebook เป็น ญาติพี่น้องเพิ่นก็เป็นหมู่โตโต้ใน Facebook เพิ่นก็เลยไป add add แล้วอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี่เพิ่นโทรมานะคะทีแรกก็แชทเว้ากันถามข่าวว่าตัวเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่โตโต้ก็บอกว่าแม่นอยู่ว่าซั่นว่าพ่อข่อยกับคนบ้านเดียวกับพวกเจ้าว่าซั่นเป็นญาติกันนั่นนี่นี่ก็ว่าไป โตโต้ได้ยินข่าวแต่ว่าน้อยๆตอนโตโต้น้อยๆอยู่พุ่นล่ะค่ะ ว่ามีคนคนนี้ญาติพี่น้องทางพ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศตัวเพิ่นเลยโทรมาว่าจังใดครับพี่น้องขา จักสิว่าหวังดีหรือหวังหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ทำไมไปงมงายไปทนอยู่ทำไมกับฝรั่งฝรั่งเป็นจริงเป็นจังทำไมอยู่ตั้งสี่สาห้าปี เข้าที่เข้าทางแล้วมีนู่นมีนี่มีพาสปอร์ตมีสัญชาติได้นู่นได้นี่ก็ออกตัวออกมาสิออกมาอิสระเสรีดีกว่า มาทำมาหากินอยู่ข้างนอกเป็นอิสระจะทำงานอะไรก็ได้เราก็ได้ขยันขันแข็งหาเงินเอาเข้าว่าสันว่า นะคะ แมนยุคาได้ยินว่าเพิ่นเป็นเจ้าของไอ้ร้านอาหารนะคะอยู่ประเทศเบลเยียมนะคะ อยู่เมืองหยังดอกค่ะ เพิ่นว่าคือบ่หันตัวอยู่ผู้เดียวนั่น อ้าวอ้าวหรืออาก็ว่าไปนะคะสิไปรับรับแล้วมาเฮ็ดงานอยู่นำกันแฮงอยากได้คนงานอยากได้คนมาเฮ็ดงานนำอยู่งานแฮงหลาย ร้านก็ยุ่งยุ่งว่าซั่นว่า โตโต้ก็เลยอธิบายไปเนาะค่ะ ตอนที่เราวิ่งอะลอกอะลอมหาฝรั่งฝรั่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะมาถึงวันนี้ กว่าจะได้คนที่เขารักเขาดีกับเรา ถ้าแฟนไม่ดีมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันไม่เลี้ยงไม่ดูไม่ส่งเสีย ไม่ดูแลเราดีไม่มีการให้โอกาสอะไรต่างๆเราดีนะคะเท่าที่เราอยากได้หรือว่า มีปัญหากันตลอด นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เลิกลากันไปขยับขยายออกไปอยู่ข้างนอกด้วยตัวเองก็ว่าไปจังหนึ่ง แต่แฟนโตโตเองเขาก็ดีสุดดีนะคะพ่อกับแม่โตโตก็ได้เว้าได้เห็นกันเวลาโทรมาเห็นหน้าเห็นหยังกันแฟนโตโตก็ทักทายไว้เพิ่นดีนะคะเวลาไปบ้านไปหยังสิแฟนโตโตนี่เป็นคนอ่อนน้อมค่ะขนาดเขาเป็นฝรั่งเขายังอ่อนน้อมกับพ่อกับแม่โตโตทุกอย่างนะคะแล้วพ่อแม่โตโตก็ฮักเพิ่นพร้อมขนาดพ่อกับแม่โตโตเองยังบ่เคยนะคะเพิ่นยังบ่เคยมายุ่งมายากว่าให้ลูกเลิกกับแฟนจังสั่นจังซี่คือบ่ได้เฮียนบ่ได้รถบ่ได้บ้านบ่ได้นั่นบ่ได้นี่บ่ได้หลากหลายอย่างเป็นหยังคือบ่แบบนี้แบบนั้นพ่อแม่โตโตบ่เคยออกความคิดเห็นตรงนี้นะคะขอบอกไว้เลยเพิ่นมีแต่ถามว่าอยู่ดีมีแฮงบ่ลูกอันนู้นอันนี้บ่แล้วเจ้าของก็ได้เงินได้ทองส่งเสียพ่อแม่ตลอดค่ะทุกเดือนนะคะก็บ่ได้เป็นปัญหาตรงนั้นส่งหน่อยส่งหลายเฮาก็ส่งเฮาก็ซอยเพิ่นตลอดนะคะอันนี้ผู้ใดค่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิหวังดีละมั้งค่ะก็เลยว่าเจ้าของน่ะอยู่มาจนยี่สิบกว่าปีสิสามสิบปีแล้วเมืองนอกเมืองนาความมั่นคงต่างๆมันก็อาจจะแตกต่างกันจังโตโตเองได้แฟนมาอยู่กับคนนี้มากอะหกปีสิเข้าหกปีนี่นะคะไก่ไว้ไว้อยู่นี่ค่ะปีใหม่มานี่ก็หกปีแล้วนะคะก็ฮักกันดีตลอดตั้งแต่ก่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สองสามปีก่อนที่สิมาอยู่นำเพิ่นอีกก็บ่เคยมีปัญหากันนะคะเอา โตโต้ก็เลยบอกว่าโตโต้อยู่เมืองห่างจากเขาเป็นเกือบสองร้อยกิโลเมตรได้นะคะไม่ได้ติดเขตฝั่งทางตอนเหนือติดเขตฝั่งทางเบลเยียมตอนนู้นพอที่จะใกล้กันได้สมมุติว่าเลิกลากันไปเราออกไปอยู่เองถ้าไม่ไปอยู่กับเขาพูดถึงเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะไปเช่าบ้านอยู่เอาย่างขี้ไล่ข้างนอกห้องถูกๆก็ต้องราคา สามสี่หมื่นบาทไทยแล้วค่าเช่าบ้านแล้วเฮาก็เป็นคนต่างถิ่นเขาเอิ้นว่าต่างดาวหรือต่างชาติมาภาษีภาษาเฮาก็บ่ได้แน่นก็บ่ได้เก่งเป็นหยังมามันก็ต้องมาเริ่มอยู่นี่ท่านไปเฮ็ดงานโรงงานงานทำความสะอาดงานหยังเงินเดือนเต็มที่ก็สิได้อยู่เว้าซื่อซักก็เว้าสู่พี่น้องฟังหันเฮ็ดโอเฮ็ดหยังคักๆก็สิได้วาง แปดหมื่น เก้าหมื่น บาทเอาเราเข้าไปเสียค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีต่างๆเฮาออกไปอยู่ข้างนอกสิเหลือเท่าใดไหนสิส่งไปบ้านอีกบวกลบคูณหารแล้วหาอยู่บ่ได้ไปบ่เปลี่ยนล่ะครับไผสิซอยเฮาโตโต้ก็นึกถึงตรงนั้นนะคะนึกถึงบุญคุณเขาเขาเคยช่วยเคยเดินเรื่องเคยทำเอกสารเคยทำเรื่องต่างๆให้มันมั่นคงในการที่มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ เฮาก็สิคิดเห็นบุญคุณเพิ่นอยู่ตัวค่ะเขาก็ดีสุดดีแฟนบ่ดีก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะคะสิเลิกสิลาเหล่านี้ไปหาเฮ็ดงานเอ็นทวงทวนทวนแล้วไปยืนเองด้วยลำแข้งเจ้าของเองอยู่ข้างนอกก็แม่นอยู่ค่ะแต่ทุกวันนี้แฟนโตโต้เองถ้าโตโต้ไปทำงานเต็มที่ เราเอาแฟนเป็นทุน เราหาได้เป็นกำไรโตโต้บ่เคยได้ซอยสามีในบ้านนะคะบ่เคยได้ซอยสามีแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่บ่เคยได้ซอยภาษีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าหยังต่างๆในบ้านนี่แฟนโตโต้รับผิดชอบหมด แม้แต่ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่ายาค่าหยัง เพิ่นก็ให้บัตรไว้โตโต้เป็นผู้ไปหาซื้อของผู้คนทำกับข้าวดูแลบ้านแล้วก็ทำงานส่วนตัวของตัวเองไม่เต็มวันนะคะ บางวันก็ทำชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะโตโต้ก็ รับนวดนะคะ บางครั้งก็นวดสองคนสามคนก็ว่าไปนะคะไม่ได้ประจำแล้วก็บางวันไม่มีลูกค้าก็ไม่เป็นไรนะคะณตอนนี้ที่ไม่ทำงานประจำก็คือว่า รอให้กลับมาจากเมืองไทยก่อน ถ้าจะทำอะไรเราค่อยทำไปเต็มที่ในช่วงนี้นะคะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะค่ะว่าญาติพี่น้องทางพ่อบอกว่าคือบ่ออกไปอยู่คนเดียว บ่ถิ่มมันไปโลดฝรั่งสิมางมง่ายอยู่เฮ็ดหยัง เสียเวลาเวลาถิ่มหรือซื้อออกไปทำมาหากิน ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะการที่ไปวิ่งหาแต่เงินอลอกอลอมอย่างเดียว มันก็แล้วแต่คนนะคะ ความสุขบ่แม่นว่า ได้เงินมาเป็นกระสอบกระสอบกระสอบแลนหน้าแลนหลังร่างกายเจ้าของสิพังแหล่บ่แหล่แหล่หาแต่เงินอย่างเดียวมันก็บ่แม่นตรงนั้นนะคะ กะบ่ได้ว่ากันก็เป็นเรื่องเป็นราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเพิ่นอาจสิบ่เห็นว่าการเฮาใช้ชีวิตเป็นแบบใด ก็อีกอย่างนึงเพิ่นก็บ่เคยเห็นสามีโตโตแฟนโตโตเองว่าเพิ่นเป็นแบบใด แต่ว่าความคิดเห็นคิดของเพิ่นเป็นแบบนั้นเพิ่นมาอยู่โดนแต่ยี่สิบกว่าปีก่อนพุ่นมาอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาหรือว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นอาจสิมีผัวฝรั่งก็ได้นะคะแล้วแฟนเพิ่นล้มหายตายจากไปบ้านเพิ่นก็เลยอยู่คนเดียวมาตลอดแล้วเพิ่นก็มีร้านอาหาร เพิ่นก็เลยอยากให้เฮาออกจากแฟน จากที่แฟนเขาดีสุดดีนี่เอาเป็นพี่น้องพวกเจ้าสิถิ่มผัวไปหาอยู่นำญาติพี่น้องบ่คะ ออกไปหาเฮ็ดงานอินแลนหัวสุกหัวซุ่นเอง สิออกไปบ่คะบ่เก่งอีหลีนะคะแล้วก็แฟนเขาก็ดีสุดดีกว่าที่เราจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ นะคะ ไม่ไม่มีเขาเราก็ไม่มีวันนี้โตโต้ก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังแบบนี้นะคะโตโต้ก็บอกไปจังสี่อีหลีค่ะ เราก็บอกไปตามนี้เลยถ้าไม่มีเขาในวันนั้นเราก็ไม่ได้มานั่งไม่ได้เป็นหมาดำอยู่ตรงนี้ การที่ได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ถ้าแฟนเขาดีสุดดีอยู่ๆจะทิ้งเขาไปไปอลอกอลอมไปตะลอนตะแลนไปหาทำงานวิ่งหัวซุกหัวซุนอยู่ข้างนอก โตโต้ว่าไปดอกเด้อจ้าสันโตโต้ก็บอกไปยังสี่นะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เงียบๆไปนะคะบ่บ่โทรมาอีกเลยวันทอแต่ว่ากะหันเห็นเพิ่นโพสต์หยังนำ เฟซบุ๊ก โตโต้ก็คอมเมนต์หรือว่าก็เว้ากับเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮากะ ก่อนที่เราจะรู้จักเขาไม่ใช่ว่ารู้จักฝรั่งนะก่อนที่เราจะรู้จักเห็นตัวตนหรือว่าได้ยินเสียงของคนคนนี้ก็โอ้ยเป็นยี่สิบกว่าปีกับเพิ่งได้เว้ากัน สองสามอาทิตย์ที่แล้วนี่นะคะ เราแฟนเฮานะคะฮู้จักกันมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ เขาก็ยังเสมอต้นเสมอปลายคือเก่า เฮาก็ไม่แม่นว่าสิหูเบาโอ้ยเพิ่นเว้ามาถิ่มผัวไปโลดไปม่วนไปแฮนไปออกไปอยู่ข้างนอกใช้ชีวิตอิสระโตโต้ว่าไปเด้อจ้าโตโต้ก็เดินทางมาหลักสี่หลักสี่ไปแล้วค่ะ แต่ตอนที่วิ่งหาสามีฝรั่งหาผัวฝรั่งใหม่ๆน่ะแม่นอยู่ค่ะ คนนั้นบอกมาคำนี้คนนี้มาบอกมาคำนั้นก็อาจสิเอ็นสิเอียงไปอยู่ดอกค่ะเป็นบางครั้งเออผัวเขาคือได้อัน เฮ็ดงานบ่ไอเป็นเจ้าของกิจการดีแต่ว่าซื้อได้ซื้อรถซื้อบ้านให้เมียอันนู้นอันนี้เฮาก็มีเอียงมีเขวบ้างอยู่ค่ะ แต่ณตรงนี้เราถือว่าเราพอตัวแล้วเราอยู่ได้แล้วนะคะ ผู้ใดสิรวยล้นฟ้าสิเป็นเจ้าของร้านอาหารกิจการใหญ่ๆสิ ได้เงินได้ทองหลายๆก็อนุโมทนาดีใจนำเด้อค่ะบ่ได้ว่าค่ะสำหรับตัวโตก็ถือว่ามีความสุขในจุดจุดนี้แล้วนะคะที่ข้านออกไป แหกขาตีลังกาดิ้นแทดแทดอีกนะคะ แล้วก็ได้แฟนคนนี้ก็ดีสุดดีแล้วหรือว่าจบจากคนนี้ไปก็จังว่าไปนะคะในวันข้างหน้า ดีบ่ดีก็สิเอาผัวมาอีกล่ะค่ะตราบใดที่เนื้อหนังมังสายังตึงอยู่ยังมีคนเอาอยู่ค่ะแนวสิตึงไปหนาก็สิแม่นหูล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะเลยมีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังจ้าพี่น้องค่ะ บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวบ่ได้ผัวก็ได้นอนหนาวบ่ได้มีผู้นอนกอดเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายนำเด้อหน้าหนาวมาแล้วบ้านเฮาขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าปลอดโรคปลอดภัยอยู่ดีมีแฮงเจอกันปีใหม่ทางเมืองไทยพุ่นเด้อบ๊ายบายค่ะ